ามที่คุณชูวิทย์กล่าวหาไหมฮะ
ยืนยันว่าไม่มีครับ ไม่มีใครสั่งทำให้อะไรเลยเพื่อผิดกฎหมายได้ครับ แล้วต้นฉบับมีอยู่ที่กรุงเทพมหานครตรวจสอบได้
ภาพคลิปวงจรปิดรวมไปถึงกล้องของตำรวจนี่มีไหมฮะ
หมายความนะครับ
กล้องติดตัวตำรวจนะครับ
กล้องติดตัวตำรวจ
กล้องติดตัวตำรวจ Combat Camera ต้องติดตัว ตอนนี้มีหนังสือส่งไปตรวจที่พถ.เนื่องจากไฟล์ถูกลบต้องกู้คืน มีหนังสือนำส่ง ครับผม
ลบนี่หมดอายุหรือว่าลบเองเหรอครับ
อ๋อไฟล์ถูกลบไป
อันนี้ให้ไปตรวจสอบ ถ้าจะลบเองหรือกล้องทับก็แล้วแต่ ให้พถ.ตรวจกู้ขึ้นมา
โดยปกติกล้องตัวนั้นเนี่ยจะสามารถบันทึกได้กี่วันครับท่าน
ยังไม่ได้
อันนี้เดี๋ยวเขาต้องขอไปดูสเปคกล้องจากฝ่ายจัดซื้อนะครับ
แต่ยืนยันว่าเราไม่ได้สั่งการให้ลูกน้องหรือว่าใครไปทำแบบนั้น
ไม่มีใครไปสั่งการในเรื่องที่ผิดครับ
รวมถึงกล้องหน้าสถานทูตจีนด้วยไหมครับ
กล้องหน้าสถานทูตจีนเราเข้าไปดำเนินการอะไรเขาเกี่ยวกับสถานทูตไม่ได้นะครับ
ตำรวจไม่สามารถขอดูได้ใช่ไหมครับ
เรามีหนังสือประสานงานไปแล้วครับ แต่ว่ารอการตรวจรับ รอการชี้แจงจากท่านผู้การได้ครับ
ไอ้กล้องหน้าสถานทูตจีนคาดว่าน่าจะเป็นกล้องมุมที่ใกล้ที่สุดที่จะเห็นภาพชัดๆทางตำรวจเนี่ยได้ประสานเนี่ยมีการ
มีการประสานครับ
รอไหมฮะ
มีการประสาน
ระยะเวลาเท่าไหร่เหรอครับ
มีการประสานครับ
ถึงจะได้กล้องที่สถานทูตจีนนะครับท่าน ไม่เกิน
ประสานตั้งแต่วันแรกเลยครับ แล้วก็มันติดทำการเสาร์อาทิตย์ที่สถานทูตนะครับ วันนี้ก็เช้าก็ให้เจ้าที่ที่ไปติดต่อไปอีกรอบหนึ่งครับ
แปลว่าถ้าได้ก็สามารถเปิดให้สื่อมวลชนดูได้เลย
ครับทำไป
ถ้าได้ก็ดีครับ ต้องยืนยันกับทางสื่อมวลชนและภาคพี่น้องประชาชน ถ้าได้นั่นคือสิ่งที่ดี เราจะพิสูจน์ความจริง ผิดต้องว่าไปตามผิดนะครับ ตำรวจที่ไม่ดี เราไม่ได้จำเป็นต้องเก็บไว้ในองค์กร นะครับ เราต้องเอาออกจากองค์กร เราต้องดำเนินข้อหานี้ให้ชัดเจนนะครับ ไม่มีใครไปปกป้องคนบุคคลเหล่านี้ครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจยังยืนยัน
ถ้ามีหลักฐานต้องดำเนินการอย่างชัดเจนครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจที่อยู่ในด่านนั้นยังยืนยันใช่ไหมคะว่าไม่มีการเรียกรับทั้งที่มีพยานบอกว่ามีการเรียกรับจริงๆ
บุคคลที่เกี่ยวข้องมันต้องแยกเป็นสองส่วน ในกล้องวงจรปิดในทางการสอบสวน เดี๋ยวให้ไปแยกให้ดูว่า ใครทำอะไรหน้าที่อะไรให้เป็นไปตามสิ่งที่พยานหลักฐานปรากฏนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ระบุว่าใครทำหน้าที่อะไรยังไงนะครับ แต่ 157 ชัดเจนแล้ว 149 ให้รวบรวมพยานหลักฐาน แล้วใครที่มีพยานหลักฐานที่กล่าวอ้างมีพยานพามาเลยครับนำมา ยินดีรับเข้าสำนวนนะครับ
ท่านครับณตอนนี้ตำรวจทั้ง 7 คนได้กลับคำให้การหรือยังฮะ
ตำรวจทั้ง 6 คนเนี่ยครับมีใครรับสารภาพบ้างหรือยังครับ
ในนี้อยู่ในคำให้การเรารอรับคำที่บอกว่ารับคำสารภาพเราก็รออยู่ ถ้ามีเดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายตรวจสอบเขาเอาเข้ามาในสำนวน
แปลว่าก่อนหน้านี้ในการสอบตำรวจทั้ง6คนไม่มีใครให้การรับสารภาพว่าเป็นคนเรียกรับหรือเป็นคนรับเงินมาใช่ไหมครับ
ในขณะที่สอบครั้งแรกยังไม่มีครับ แต่ณวันนี้นะครับ ถ้ามีข้อมูลเอาเข้ามานะครับ เอาเข้ามาทำสำนวน แล้วถ้ามีพยานหลักฐานชัดเจนดำเนินคดีอย่างเด็ดขาดทุกรายครับ
จนถึงวันนี้ตอนนี้รู้หรือยังครับว่าเขากลับคำให้การหรือเปล่า
เดี๋ยวช่วงบ่ายให้ท่านผู้การไปตรวจสอบดำเนินการในส่วนตรงนี้เพิ่มเติมจากที่ท่านได้ข้อมูลมานะครับต้องทำเรื่องนี้ชัดเจนครับไม่มีไปปกปิดใครแล้วครับ
ท่านครับตอนนี้ในส่วนของที่ด่านเองเนี่ยครับมีข้อมูลเพิ่มเติมมาว่ามีผู้หญิงไทยเอาเงินมาให้หรืออาจจะเป็นชาย1ใน3คนที่ไปกับผู้หญิงไต้หวันเนี่ยฮะเป็นคนให้เงินเจ้าหน้าที่ตำรวจตกลงแล้วมีไหมฮะตัวตนของผู้หญิงคนนี้ฮะ
ต้องเรียนให้ทราบอย่างนี้นะครับประเด็นที่ถามมาเนี่ยคือประเด็นที่คณะกรรมการสอบสวนแล้วการประชุมเนี่ยเขาวางแนวทางการดำเนินการไว้แล้ว มีการวางกรอบการสืบสวนไว้อย่างนี้ตั้งแต่ต้นแล้วนะครับในการประชุมเมื่อวานก็มีการเร่งรัดติดตามบุคคลที่อยู่ในรถทั้งหมดไม่ใช่เฉพาะผู้ขับขี่ ทุกคนที่เกี่ยวข้องนะครับในทุกจุดที่นักท่องเที่ยวไปในทุกจุดที่ปรากฏเห็นอยู่ในภาพหรือในจุดที่อยู่บริเวณ จุดด่านจุดตั้งจุดสกัดติดตามพยานทุกคนที่จะมาให้ปากคำเพื่อทำเรื่องนี้ให้ข้อเท็จจริงให้ปรากฏ นะครับไม่มีการตัดเข้าไปมีแต่การเรียกเพิ่มแต่ต้องถามใครที่อยู่ในตรงนั้นเราต้องติดตามตัวบุคคลเหล่านี้เคลื่อนตัวไปที่ใดเราก็ไปพิสูจน์ทราบ
ตอนนี้เรามีรายชื่อของตำรวจที่อยู่ที่ด่านทั้งหมดแล้วใช่ไหมฮะ
มีครับมีครบถ้วนทุกอย่างครับผม
มี
ต้องดูว่าบกพร่องในเรื่องอะไร ต้องไปดูว่าบกพร่องในเรื่องอะไรการควบคุมกำกับดูแลการสั่งการหรือมีการรู้เห็นต้องไปดูในเนื้อหานะครับในเนื้อหาของสาระรับควบคุมกับดูแลดีไหมนะบกพร่องในส่วนตรงไหนไม่ใช่เฉพาะระดับผู้กำกับมันต้องลงไปถึงรองผู้กำกับและสารวัตรด้วย มันไม่ได้เฉพาะตรงนั้น เรื่องที่มันเกิดขึ้นเพราะมันขาดการกำกับดูแล การกำกับดูแลปล่อยปละละเลยหรือเปล่า หรือรู้เห็นเป็นใจก็ต้องดำเนินคดีครับ
ครับ
ขอโทษนะครับ
ตอนนี้เนี่ยครับ แปลว่าเรื่องของการรับหรือไม่รับก็แล้วแต่แปลว่าเรายังไม่ได้ตัดประเด็นหรือว่าไม่ได้ให้น้ำหนักไปทางใดทางหนึ่งชัดเจนใช่ไหมฮะ
เราไม่ได้ละทิ้งอะไรเลยครับเราติดตามทั้งพยานบุคคลพยานเอกสารเพื่อพิสูจน์ให้เห็นชัดว่าเรื่องนี้เรื่องมีการกล่าวหา นะครับ ถ้าไม่ได้ติดตามมาเลยนั่นคือการไม่ทำอะไรเลย แต่ติดตามพยานมาตลอดติดตามพยานมาตลอดทั้งสองให้น้ำหนักมาตลอดเราให้น้ำหนักเรื่องนี้มาตลอด แต่ถามว่าพยานไม่ได้อยู่ในประเทศไทย นะครับเราพยายามติดต่อที่จะติดต่อไม่ว่าจะการสื่อสารผ่านด้วยระบบ นะครับหรือว่าจะ มาพบ ไม่มาพบเราก็จะส่งคนไป
ประชาชนสักนิดหนึ่งครับว่าคดีนี้เราไม่ได้มีการช่วยเหลือทำลายหลักฐานหรือใดๆทั้งสิ้น
ครับ ไม่มีครับไม่มีเลย ดำเนินการเต็มที่ผิดก็ว่าไปตามผิดนะครับออกก็ว่าไปตามออกดำเนินคดีต้องถูกจำคุกก็ต้องดำเนินคดีไป ไม่มีใครไปช่วยเรื่องราวเหล่านี้นะครับ ไม่มีใครไปปกปิดเรื่องราวเหล่านี้ครับมันเป็นไปไม่ได้นะครับ เราปล่อยให้คนที่เป็นอย่างนี้อยู่ในองค์กร มันจะมีแต่เรื่องเสียหายนะครับ
การเดินทางเข้ามาให้ข้อมูลที่ปากคำในประเทศไทยอะครับ กรณีเนี้ยเขาจะมีความผิดในเรื่องของการพกพาบุหรี่ไฟฟ้าด้วยไหมฮะเขาจะเกรงกลัวในข้อกฎหมาย
อันนี้เดี๋ยวต้องให้ฝ่ายกฎหมายดูครับเพราะว่าเราต้องไปนะครับอันนี้ยังตอบไม่ได้ขอดูฝ่ายกฎหมายอยู่ว่ามันมีอะไรที่มันเกี่ยวข้องบ้างกับใครบ้างอย่างไรนะครับ ในตรงประเด็นเลย
ท่านครับวงจรปิดที่มีเป็นหลักฐานทั้งหมดตั้งแต่ไทม์ไลน์ออกมาจากผับออกมาถึงตรงหน้าด่านเรามีทั้งหมดเลยใช่ไหมครับท่าน
มีและเก็บแล้วก็ส่งตรวจพิสูจน์ด้วย คลิปทุกอย่างนั้นส่งพอถอตรวจพิสูจน์ได้ว่ามีการตัดต่อหรือไม่ ถูกทับหรือไม่ถูกตัดออกช่วงไหน หลักฐานทั้งหมดมีถ้ามีแล้วก็ชี้ยืนยันว่าถูกตัดต่อเจ้าหน้าที่ที่ดำเนินการตัดต่อก็ถูกดำเนินคดีทำลายพยานหลักฐานครับ โดนเหมือนกันครับ157ไม่มีใครเขาเอาตัวเองไปผูกพันกับเรื่องแบบนี้เรื่องแบบนี้มีแต่ต้องทำให้ตรงและชัดและทำให้ปรากฏนะครับผิดก็ว่าไปตามผิดนะครับแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับในช่วง นะครับในฐานะที่เป็นข้าราชการตำรวจนะครับ ผู้ปฏิบัติหน้าที่ร่วมนะครับในภาคสังคม ต้องขอนะครับกราบขออภัยไปยังพี่น้องประชาชนทุกท่าน ที่การปฏิบัติหน้าที่ของข้าราชการตำรวจในบางส่วน ทำให้เกิดผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของสังคมและประเทศนะครับในส่วนตรงนี้นะครับในฐานะที่เป็นข้าราชการตำรวจนะขอกราบขออภัยไปยังพี่น้องประชาชนครับแทนข้าราชการตำรวจทุกคนด้วยครับ